สวัสดีค่ะ พบกับเดียและรายการนาทีบันเทิงนะคะ วันนี้เดียจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับทาสแมวคนใหม่นั่นก็คือน้องเอิร์ธธนกฤษค่ะ เขาเพิ่งซื้อแมวมาเลี้ยง โดยได้คำแนะนำนะคะ จากคู่จิ้นของเขาเองน้องวินทรงศิลป์นั่นเองค่ะ เพราะว่าน้องวินมีแมวมากถึง สิบหก ตัวค่ะ
ผมแนะนำทุกเรื่องพี่เขาถามว่าเอ้ยเลี้ยงแมวมันจะมีปัญหาอะไรบ้าง
เออแนะน
ผมก็ตอบปัญหาไปแล้วว่าเออพี่มันลำบากนะ เราต้องพามันไปดูแล เราต้องพามันไปฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยพี่แบบยังยังก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยพี่อันนี้คิดนะนะคือว่าเขาบอกว่ายังก่อนดีกว่าตกเย็นมาวินพี่ซื้อแมวแล้วนะวินพี่ซื้อแมวแล้วนะ พี่อยากเลี้ยงว่ะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ำคนนี้เหรอ ยิ่งกับแมว ดื้อกับแมวอีก <laughs> ตอนนี้ดื้อกับแมวอีกชอบข่วนชอบกัด
รักถึงทำรักถึงทำ
ไอ้เต้าดื้อไอ้เต้าดื้อ
ไม่เลยไม่เลย
ท่านแน่รู้นะฟังเรื่องแมวแต่ว่ากำลังยิ้มตาม ถ้าเกิดอยากจะยิ้มจะฟินมากกว่านี้นะคะ อย่าลืมไปติดตามซิทคอมรักเดียวได้ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มสิบห้านาทีค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องของพี่ลำยองหนองหินห่าวค่ะ ต้องบอกเลยว่าเธอรับบทร้ายมากๆในละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว และการรับบทตัวละครครั้งนี้เธอมีส่วนช่วยคิดบทด้วยค่ะ
คือสุดยอดมากไม่เคยเล่นบทอะไรที่ร้ายขนาดนี้เลยนะคะตั้งแต่เกิดมาแต่ว่าเป็นเป็นบทที่ท้าทายท้าทายความสามารถตัวเองค่ะร้ายตลกฮาแบบเหมือนไบโพล่าบวกผสมผสานกับโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคโลภมากคือร้ายตลกคือคือตัวตัวลำยองนะคะว่าตลกเนี่ยค่ะคือมุกภาษาอีสานที่มันตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะคิดค้นมาแล้วก็มาใส่ในบทละครด้วย
เรื่องนี้เรียกว่าร้ายสุดๆ ตั้งแต่เคยเล่นละครมาเลยค่ะ แต่จะร้ายที่สุดถึงขั้นไหนได้ ต้องรอติดตามในละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ห้า วันรวดค่ะ จันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มตรงนะคะ มาต่อกันเรื่องของละครเวลากามเทพกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ หลายคนเนี่ยที่ได้เห็นตัวอย่างบอกว่า เอาตอนแรกนึกว่าจะน่ารักมุ้งมิ้งใสๆ ที่ไหนได้ดราม่าหนักมากๆ ซึ่งพระนางนะคะ อย่างตรีพรพัฒน์แล้วก็เฟิร์นนพจิรา เจ้าตัวทั้งสองคนก็บอกด้วยค่ะว่าร้องไห้หนักมากค่ะ
ร้องเยอะจนตาบวม
พี่ๆทางกล้องเขาก็ช่วยเราด้วยหมายถึงว่า พอมันเป็นอารมณ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามวางกล้องให้มันได้
เขาพยายามใช่พยายามเล่นให้น้อย
พอเราเล่นได้ปุ๊บมันแล้วภาพมันได้มันก็แทบจะไม่ต้องแก้อะไรเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องทำอะไรหลาย
ใช่ เพราะ อืมเพราะเราเราก็ใส่เต็มทุกครั้งเวลามันมีดราม่าเราก็ปล่อยอารมณ์แบบปล่อยเลยตั้งแต่เทคแรกให้เห็นเลยว่าเราทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแค่ซ้อมตอนที่ยังไม่มีกล้องก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกครั้ง
ๆรอบ ใช่คือ ใช่ใช่ใช่ แบบ
เพราะพี่เขาจะได้รู้ว่าอารมณ์เราเล่น
ประมาณไหน
มันไม่ใช่ประมาณไหนแต่รู้ว่าเราเล่นแบบไหนได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกทุกครั้งคือไม่ง่ายครับ
ติดตามเรื่องราวความรักของเวลาที่ไม่ตรงกันในละครเวลากามเทพเร็วๆนี้นะคะ ส่วนตอนนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ